แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน การที่จะได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนล่าสุดนะคะ เตรียมตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าผ่านหรือไม่ผ่านสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด รอประกาศผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งวันนี้ก็ ยี่สิบสาม มกราคมแล้วนะคะ ความชัดเจนในวันที่จะประกาศผลยังไม่กำหนดเป็นตัวเลขออกมานะคะ โดยจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ และยืนยันสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้โดยสามารถเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นรอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หากผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่าน ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์การพิจารณาคุณสมบัติผ่านทางเว็บไซต์โครงการและติดต่อหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ไม่ผ่าน เพื่อขอแก้ไขปรับปรุงข้อมูลโดยตรงนะคะ ผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่าน ผู้ลงทะเบียนจะต้องยืนยันตัวตน ผ่านอุปกรณ์การยืนยันตัวตน โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ดนะคะ ณ ธนาคารกรุงไทย ธกส และออมสิน เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านและไม่ผ่านผู้ลงทะเบียนจะเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อ หนึ่ง ผ่านการตรวจสอบสถานะบุคคลและความสัมพันธ์กับกรมการปกครอง สอง ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ของโครงการ ซึ่งเราอยู่ระหว่างรอขั้นตอนนี้นะคะ และ สาม ผ่านการยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์ แก้ไขข้อมูลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรกรณีที่ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องตามข้อมูลของกรมการปกครอง หลังจากวันที่ประกาศผล ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลด้วยตนเองนะคะ ให้ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครองที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนเองได้ลงทะเบียนหรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัวหรือโสด สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนหน่วยใดก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธกส สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยานะคะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียน ซึ่งก็ได้แก่บุคคลใดบ้างนั้น ผู้ลงทะเบียนคู่สมรส สามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส และบุตรชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่ตามข้อมูลของกรมการปกครอง แต่ไม่รวมบุตรบุญธรรมนะคะ ผู้ลงทะเบียนจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ นับอย่างไร ผู้ลงทะเบียนจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นับถึงวันสุดท้ายที่เปิดรับลงทะเบียนก็คือ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ลงทะเบียนที่มีบุตรอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเกิน สิบแปด ปี ต้องระบุข้อมูลอย่างไร ระบุข้อมูลในแบบฟอร์มเฉพาะบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ นับถึงวันสุดท้ายที่เปิดรับลงทะเบียน บุตรของผู้ลงทะเบียนจะต้องลงนามในแบบฟอร์มอย่างไร บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุเกิน สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ให้ลง ให้ลงลายมือชื่อด้วยตนเอง บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน สิบ ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ให้ผู้ลงทะเบียนเป็นผู้ลงลายมือชื่อแทนบุตร หากผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวแต่ไม่สามารถติดตามคู่สมรส หรือบุตรให้มาลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนหรือลงลายมือชื่อในเอกสารได้ต้องดำเนินการอย่างไร แบบฟอร์มลงทะเบียนจะต้องมีการลงนามที่ครบถ้วน หากมีครอบครัวคู่สมรสและหรือบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จะต้องลงนามทุกคนให้ครบถ้วน ทั้งนี้คู่สมรสและหรือบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่จำเป็นต้องเดินทางมายื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนพร้อมกับผู้ลงทะเบียน แต่จำเป็นต้องแนบเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรส และหรือบุตรพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องมาพร้อมกับแบบฟอร์มลงทะเบียน กรณีผู้ลงทะเบียนเป็นคนไทยที่สมรสกับชาวต่างชาตินะคะ และหากต้องการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ และหากลงทะเบียนได้ผู้ลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนว่ามีครอบครัวหรือไม่ ผู้ลงทะเบียนที่จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติตามกฎหมายประเทศไทย คู่สมรสจะต้องขอบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย หรือบัตรต่างด้าวที่เขตอำเภอ เพื่อให้คู่สมรสที่เป็นชาวต่างชาติ มีข้อมูลเลข สิบสาม หลัก เพื่อใช้สำหรับลงทะเบียน เงื่อนไขได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะ ได้ผ่านขั้นตอนมาแล้วนะคะ แอดก็ยกตัวอย่าง แอดก็ยกกลับมาให้ดูว่าการที่จะผ่านมาถึงขั้นตอนณเวลานี้ก็คือรอตรวจสอบคุณสมบัติ เราต้องผ่านขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่แอดอ่านให้ฟังมาแล้วนะคะ ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย รอบนี้ที่จะประกาศผล เกณฑ์คุณสมบัตินะคะ ถ้าผ่านจากรอบนี้ไป ก็รอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนใครไม่ผ่านก็ รอยื่นอุทธรณ์ในลำดับถัดไปนะคะ การยื่นอุทธรณ์ก็ใช้ระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ อัปเดตตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ